Game Week 25 คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาดู Head to Head กันหน่อยครับ 5 ไม่ถึง 5 เกมเจอกันมา 3 ครั้ง เจอกันมา 3 ครั้งนะครับ ชนะกันไปคนละ 1 ครั้งนะครับ ชนะในบ้านเก่งในบ้านแล้วก็เสมอกันไป 1 เกม แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเจอกัน 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งในพรีเมียร์ลีกที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะ เมื่อต้นฤดูกาล 2020-21 เนี่ยเชฟฟิลด์กับฟูลแลมเสมอกันไป 1-1 นะ ฤดูกาลแล้วก็ย้อนกลับไปนู่นเลยครับฤดูกาล 2006-2007 เชฟฟิลด์ชนะไปเกมหนึ่ง แล้วก็ ฟูลแลมชนะไปเกมส่วนคู่นี้น่าจะเจอกันบ่อยในแชมเปี้ยนชิพครับนะ ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลก็ต้องย้อนไปค้นในอินเทอร์เน็ตดูครับ คุณ นะประมาณนี้มาดู 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับผม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีม ฟูลแลมนะครับ เสมอไป 3 ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอโดยเสมอเบอร์ลี่ 1-1 ชนะนี่ครับชนะเอเวอร์ตัน 2-0 เสมอเวสไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเสมอเวสต์แฮม 0-0 ไปแพ้เลสเตอร์ 0-2 แล้วไปเสมอกับเวสต์บอม 2-2 ส่วนเชฟฟิลด์ แพ้ 3 ชนะ 2 โดยประกอบไปด้วยแพ้เวสต์แฮม 0-3 แพ้เชลซี 1-2 ชนะ เวสต์บอม 2-1 เนี่ยครับแล้วแบบแพ้ แมนซิตี้ 0-1 นะครับคนที่ใส่กัปตันแมนซิตี้คิดว่าจะยำใหญ่ก็ฟั่มกันเป็น พระป่ารุทพระป่าฟั่มครับแล้วก็ไปชนะ แมนยู 2-1 ครับนี่ เอาละคู่นี้ผมว่าสูสีครับระหว่างฟูลแลมกับ เวสต์บอมครับเพื่อที่จะหวัง 3 แต้มตะเกียกตะกายหนีจากเส้นตารางตกชั้นและถีบอีกหนึ่งทีมลงไปอยู่ท้ายตารางแทนกันครับพูดถึง นะ พูดแล้วผมขอไปดูตารางสักนิดนึงครับ นะดูตารางคะแนนกันนิดนึงว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างระหว่างช่วงท้ายตารางคะแนน ไหนดูซินี่ฮะ โอ้18 19 20มีคะแนนโอ้ยเชฟฟิลด์นี่หนักครับเชฟฟิลด์นี่11คะแนนโอ้ฟูลแลมเนี่ยผมคิดว่า ผมว่าฤดูกาลนี้ผมมั่นใจว่าไม่น่าตกชั้นครับเพราะว่าทรงเริ่มมาแต่ว่า2ทีมเนี่ยหนีไม่น่าออกครับเชฟฟิลด์กับเวสต์บอมอ่ะประมาณนี้ครับ มาดูถ้าผมจะต้องเลือกนักเตะของ ฟูลแลมหรือเชฟฟิลด์เข้าสู่ทีมนะครับผมจะเลือกใครเข้าสู่สนามกันบ้างครับผมมาดูฝั่งของฟูลแลมมันก่อนครับนะฟูลแลม ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับ อะไรเอโลโอล่าอะไรสักอย่างนะฮะไหนดูซิ
Alphonse Areola.
ยืนหนึ่งครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมส่วนกองหลังเนี่ย กองหลัง เนี่ยหายไปเฉยเกมที่แล้วหายไปเฉยครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ นะหายไปเฉยดังนั้นก็เลยต้องมามองกลับมาเอาชัวร์ๆอย่างเซนเตอร์แก๊งตัว A ครับการันตีตัวจริงสบายใจสุดฮะ อันนี้ในตำแหน่งแบ็คครับ เอาช่วงนี้เอาชัวร์ๆไว้ก่อนแก๊งเซนเตอร์ตัว A นะฮะ แล้วก็ นี่ครับ ถ้า ตัดเรื่องไปก่อน นะครับการันตีสบายใจสุดในตำแหน่งเซนเตอร์ในตำแหน่งตัวรับนะครับตัวรับของฟูลแลมแก๊งตัว A เนี่ยฮะนะครับประกอบไปด้วยนี่ครับ
Ola Aina.
หนึ่งตัวครับแล้วก็ นี่ครับแก๊งเซนเตอร์ตัว A ทั้งหลายแหล่ฮะตัวรับ
Tosin Adarabioyo.
2แล้วตัวที่3
Joachim Andersen.
3ตัวครับแต่ถ้าอยากจะได้หวือหวาหวังคะแนน แอสซิสนะครับแอสซิส แต่ ในแผนการเล่นของผู้จัดการทีมผมไม่แน่ใจว่าแกจะใช้ แต่ว่า3ตัวแรกที่ผมแนะนำผมว่าน่าจะได้รับโอกาสลงแน่นอนครับแต่ถ้าหวังคะแนนแอสซิสเสี่ยงนิดนึงตัวนี้ครับอีก1ตัวในตำแหน่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น แบ็คหรือวิงแบ็คด้านขวาครับนะเดี๋ยวไปดูรายชื่อกันก็ได้ครับ
Kenny Tete.
ไปดูรายพูดแล้วก็ไปดูรายชื่อกันเลยครับผม ปึ๊บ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  อยู่ไหนอยู่ไหน กดมากบางครั้งก็งง อยู่ตรงอันนี้ ไปดูที่ฟูลแลม นี่ฮะ ขอดูรายชื่อหน่อยสิครับฟูลแลมเกม รายชื่อนักเตะเกมที่แล้วที่เสมอกับ เบอร์ลี่ไป นี่ครับตัวที่ผมบอกเบอร์2นะครับตัวในตำแหน่ง แกมาเล่นวิงแบ็กด้านขวาครับนะเล่นวิงแบ็กเป็นแบ็กขวา นี่เป็นของเบอร์ลี่ครับเบอร์2ก็ยังเป็นแบ็กขวาครับถูกต้องแล้วแบ็กขวาครับนะผมคิดว่าแล้วแก๊งกองหลังตัว A เนี่ยครับ เนี่ยฮะสามกองหลังตัว A นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าน่าจะการันตีสบายใจสุดแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงหวังคะแนน แอสซิสด้วยก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหรือตามงบประมาณที่เพื่อนๆมีเลยครับนะบางทีราคา 4.5 4.5 บางทีจังหวะมันงบมันไม่พอมันขาดนิดหน่อยก็ลองพิจารณาตัวนี้ในตำแหน่งตัวรับของฟูลแลม ก็ไม่เสียหายครับมาดูส่วนตัวรุกของฟูลแลมกันบ้างช่วงนี้ ตัวรุกของฟูแล่ม ยืนหนึ่งครับ กองหน้าตัวใหม่ฮะกองหน้าตัวใหม่ของฟูแล่มได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ นะอย่างต่อเนื่องเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นี่สงสัยคู่ต่อสู้ยังจับทางไม่ได้ครับยิงเอเวอร์ตันไป2ลูกเลยฮะฤดูกาลนี้ลงไปในพรีเมียร์ลีก3เกมยิงไปได้2ลูกดังนั้นก็เลยเป็นกองหน้าที่น่าสนใจราคาแค่ 5.5 เท่านั้นส่วนตัวอื่นก็ยังเป็นนี่ครับยังคง เชียร์แต่ไม่ได้เชียร์หลับหูหลับตาเชียร์แกก็มีโอกาส ทำประตูทำโอกาสแอสซิสต์เพราะแกรับหน้าที่เตะมุมด้วยฮะลูกนิ่งแกก็มีบ้างนะฮะอย่าง ลืมชื่อช็อตไปเฉยๆกูสาเชียร์อยู่ทุกอาทิตย์เขาก็คือ
Lookman.
ลุคแมนใช่แล้วครับลุคแมนเนี่ย นะฮะฤดูกาลนี้ถึงจะยังเงียบๆทำไปแล้ว3ประตู3แอสซิสต์แกรับที่ฟรีคิกก็เป็น1ตัวเลือกในที่อาจจะมีคะแนนให้กับผู้จัดการทีมก็ต้องรอกันต่อไปครับแต่ก็ เป็นตัวความหวังของทีมฟูลแลมครับอีกหนึ่งตัว หลังๆมองไปที่ตัวสู้คู่นี้ก็หลังๆครับได้กองหน้ามาใหม่ก็เลย แกคงโดน ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนฮะมองไปที่ล็อกตาชีครับ มีล็อกตาชีตัวหนึ่ง สบายใจนี่ครับ ยืมมาจากเชลซีฮะล็อกตาชี นะก็เป็นตัว รอว่าเมื่อไหร่จะเปี้ยงป้าเหมือนกันแต่ถ้ายืน1ชั่วโมงนี้ให้ครับกองหน้าเลยฮะยืน1ลองลงมาที่เป็นตัวความหวังของทีมที่คิดว่าอาจจะผลิตคะแนนให้กับผู้จัดการทีมได้ก็ลุกแม่นครับนะถ้าเพื่อนๆได้ดูเกมดูไฮไลท์ก็จะเห็นว่าแกทั้งเตะมุมแกเป็นกองกลางที่ขึ้นไปเล่นเติมเกมลุกสูงเนี่ยก็กองหน้านะแล้วก็ล็อกต้าชีครับบัญชาเกมแดนกลางนะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1ประตูแต่ก็ต้องรอครับว่าเมื่อไหร่แต่ถ้าเอาสบายใจสุดก็2ตัวนี้ครับลุกแม่นกับกองหน้าตัวใหม่ ที่ชื่อว่า
Josh Maya.
ฟังไม่ทันครับประมาณนี้สำหรับตัวรุกและตัวรับของฟูแล่มครับนะก็น่าสนนะเจอกับเชฟฟิลด์ก็ต้องอาจเป็นตัวที่ว่า เลือกแบบที่คนอื่นเขาไม่เลือก ประมาณนั้นมาเลือกทีมเล็กเจอกันหวังคะแนนยิงกันเละบ้างนะครับผม แต่สไตล์ผมน่าจะเป็นพวกเลือกทีมปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ อ่ะ มาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ครับ เชฟฟิลด์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมฮะ การันตีตัวจริงครับ
Ramsdale.
แรมเดลครับแรมสเดลผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมส่วนกองหลังเนี่ยตัวนี้เจ็บไปแล้วครับไม่มีกำหนดคือสนามเลยหรือในแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกแจ้งว่ามีโอกาสลงสนาม 25% ก็คงอีกหลายเกมครับ นะประมาณนี้ ก็ถ้าจำง่ายๆคือ นี่ครับในตำแหน่งวิงแบ็กด้านขวาถ้าจำไม่ผิด นี่ครับยืนหนึ่งเลยครับ1แล้วก็ นี่ครับ แก๊งตัว B เนี่ย2ผมขอดูหน้าหน่อยอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมชอบตั้งแต่หลังๆแกไม่การันตีตัวจริงครับแกเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กด้านซ้ายเนี่ยแกมาหายหายช่วงนี้ยังไงก็ต้องเลือกนักเตะที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงก่อนอย่างน้อยก็มี2คะแนนนะครับ2คะแนนกันมาให้กับเราไว้ก่อนนะครับ หา แก๊งตัว B ครับ เหมือนเดิมนะถ้าใครสนใจใช้บริการยืนหนึ่งในตำแหน่งกองหลังของ เชฟฟิลด์ครับ
Chris Basham.
บาแชมฮะ บาแชม แล้วก็นี่ฮะ2
Jaden Bogle.
โบโบ โบโบ2และราคาก็ถูกด้วยครับก็น่าเลือกที่เลือกคือราคาถูกด้วยและ3นี่ครับ
George Baldock.
3ตัวนี้หรือถ้าเอาสบายใจก็ผู้รักษาประตูไปอาแชม2แล้วก็3ก็ได้ถ้างบดูตามงบประมาณได้เลยครับนะแต่ว่าตัวเนี้ยหลังๆคือแกลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอครับเห็นไหมฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 เกมหลังสุดนะถ้าใครสนใจจะใช้บริการตัวรับของเชฟฟิลด์ก็ลองพิจารณารายชื่อเกมรับรวมผู้รักษาประตูดังนี้ส่วนตัวรุกแน่นอน ตัวรุกแน่นอนเฟเซอร์เจ็บไปอีกแล้วเหรอตัวนี้เจ็บไปอีกแล้วหรือก็ไม่ถึงกับเจ็บครับแจ้งว่าขึ้นมีโอกาสลงสนาม
John Fleck.
75% จอห์นแฟก นะครับนะ แต่ว่าผมก็ไม่เสี่ยงกับนักเตะที่และผมก็ไม่ทราบข่าวด้วยไม่เห็นข่าวผ่านตาเลยครับ นะ แล้วผู้ กองหน้า ไปไปมามา ก็ต้องคงต้องฝากความหวังกับตัวนี้เหมือนเดิมครับนะครั้งก่อนคิดว่า
McGoldrick.
แม็กโครดิตครับครั้งก่อนคิดพอขอบคุณครับ
Forward.
ครั้งก่อนเนี่ยคิดว่า ตัวนี้จะกลับมาแล้วครับหลังยึดตัวจริงแล้วแกลงมาแกก็โดดเด่นหลังแกก็หายกลับไปเป็นตัวสำรองอีกเฉยฮะดังนั้นยืนหนึ่งก็คงต้องให้แม็กโกดิตครับ และเห็นข่าวแวบๆกองหน้าที่ซื้อมาใหม่นี่เงียบไปเลยฮะที่ซื้อมาจากลิเวอร์พูลเนี่ย เงียบเลยครับ
Rhian Brewster.
บูสเตอร์นะฮะเงียบไปเลย ดังนั้น นะฮะกองหน้าคงจะมีแค่หนึ่งเดี๋ยวส่วนตัวกองกลาง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบนะ เป็นตัวที่น่าเสี่ยงเพราะแกเป็นกองกลางที่ผู้จัดการทีมจับไปเล่นเป็นกองหน้าคู่กับแม็กโกดิกครับ บางเกมเนี่ยเคยเห็นอยู่ตลอดครับ แต่หลังๆเนี่ยแกไม่ค่อยได้รับโอกาส แต่ผมก็คิดว่าถ้าอยากจะเสี่ยงก็เป็นตัวที่น่าเสี่ยง แต่มันก็เสี่ยงหลายต่อหนึ่งเสี่ยงว่าจะลงสนามไหมสองถึงลงสนามไปแล้วแกจะยิงไหมอีก ดังนั้นช่วงนี้คือเอาการันตีลงแน่ๆก่อนครับ อย่าง นี่ครับลุสตอมฮะ รับไปที่ น่าจะยิงจุดโทษด้วยไหมฮะ
Lundstram.
ลอนสแตม
Midfielder.
ยิงจุดโทษ ถ้าใครไม่ได้ลงสนามผมขอไปดูหน่อยว่า นี่ผมทำไว้อยู่ปุ๊บ ผมปักหมุดเอาไว้ละครั้งก่อนผมจำไม่ได้ ว่าแกยิงอันดับเบอร์1หรือเบอร์2ของทีมนี่แหละครับลุสตอมเนี่ย โอ้เป็นเบอร์3ของทีมซึ่งอยู่เหนือเขาก็จะมีอยู่3คนไหนมีใครบ้าง กองหน้าตัวนี้ไม่ได้ลงแน่นอน ถึงลงก็เป็นลูกสำรองครับนะ ผ่านไป1ด่าน ตัวนี้โอ้ยหลายตัวเลยหลายชั้นเลยฝ่าจะถึง ลุสตอมตัดไป1ตัวเท่ากับมีคู่แข่งอยู่2คน แต่ว่าลุสตอมแกก็การันตีตัวจริงครับ ก็น่าเลือกลงอยู่แล้วครับนะฤดูกาลนี้ทำไปแล้วนะ2 แอสซิสต์นะ2แอสซิสต์ก็เป็นตัวความหวังเพราะว่า อีกหนึ่งตัวเนี่ยอย่างเฟรกเนี่ยครับ น่าเลือกแต่ว่าแกขึ้นว่ามีโอกาสลงสนาม 75% แต่ก็เป็นตัวที่น่าเลือกเพื่อนๆลองตามข่าวครับว่าสนใจใช้บริการแต่ถ้าถามผมชั่วโมงนี้เนี่ยถ้าผมจะเป็นต้องเลือกก็คงจะเลือกเอาตัวที่ safe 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 ถ้าพูดถึง safe safe แบบนี้ นะฮะ ผมก็ไม่เลือกใครเลยครับ เอาแค่คู่นี้คู่เดียวเลยสบายใจแล้วก็ อย่างเชฟฟิลด์ก็เป็นทีมที่ไม่ได้ว่ายิงกันเยอะฮะดังนั้นในตัวรุกของ เชฟฟิลด์เนี่ยยืนหนึ่งก็ให้ นี่ครับแม็กโกดิต แล้วก็ ลุสตามลอนสตามนะครับ
Lundstram.
2ลอนสตรามนะฮะ2แล้วก็ ไปหวังกันครับแต่คิดว่าเกมเนี่ยน่าสนุกครับผมว่าคงไม่น่าจืดชืดครับฟูลแลมแต่ผมมองไปที่ฟูลแลมนิดๆคีย์วันนิดๆเพราะผมชอบเกมรุกของฟูลแลมครับผมว่ากลับมาได้นะและ2ทีมนี้ผมคิดว่าแต่ก็อยู่ถ้าวันนั้นเชฟฟิลเกมรับแกกลับมาก็ สนุกครับนะดังนั้นออกได้3หน้าครับคู่นี้ผ่านไปอีก1คู่ครับผม